มาเพิ่มสีสันนิดนะกับพริกซอยพี่น้องนะ แล้วก็ ใบมะกรูดซอยพี่น้องอืม ข้าวครัวกับบ่าวลาวพี่น้องวันนี้นะครับอ่ะเป็นหมูนะครับ ครึ่งกิโล เดี๋ยวเรามาทำแกงพะแนงกันพี่น้องเออนะครับเดี๋ยวมาแนะนำเครื่องแกงกันก่อนนะครับ ใกล้นะครับวันนี้ต้นเล็กเบาใจช่องต้นนะพริกจินดาแดงนะครับแล้วก็พริกขี้หนูแห้งผสมกันนะพี่น้องนะเน้นให้ออกมาเป็นสีแดงพี่น้องเออแล้วก็อ่าหัวข่าแก่นะครับครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็กระเทียม อ่ายี่สิบกลีบหอมแดงจ่ายเท้ากับกระเทียมนะพี่น้องนะเร็ว อ่ารากผักชีนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ ผิวมะกรูดซอยนะครับก็หนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้เป็นเมล็ดผักชีนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ เมล็ดยี่หร่านะครับอ่าหนึ่งช้อนชา พริกไทยดำก็ได้ขาวก็ได้นะครับกับประมาณหนึ่งช้อนชากับนิดๆนะพี่น้องนะไม่ได้ในในร้อนมากแล้วก็มี ตัวหลีส่งคั่ว แต่สามอย่างนี้นะครับเมล็ดผักชีพริกไทยและก็เม็ดยี่หร่าเราต้องเอาไปคั่วให้หอมก่อนพี่น้องนะแล้วเดี๋ยวเรามาตำเครื่องกันนะครับมีกะปิกันนะครับเดี๋ยวไม่รู้บอกไปแล้วไหมนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ อ่ะเรามาคั่วสามอย่างนี้หอมก่อน อ่ะหอมแล้วพี่น้องนะป่นนี้ได้แล้วครับ ทีนี้เรามาทิ่มเครื่องกันพี่น้องนะใส่สามอย่างนี้ลงไปก่อนพี่น้องเออ อ่ะละเอียดแล้วนะพี่น้องนะทีนี้เราใส่ก้องตีเลือดลงไปต่อเดียว บ่าวจะใส่เกลือลงไปกันครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ไปเลยพี่น้อง เป็นอันว่าเสร็จพี่น้องเราไปแกงกันเรียน ของเบานี่เบาจะใช้หัวกะทิพี่น้องนะนะครับ เคี่ยวให้แตกมันพี่น้องเออ กะทิเบาเริ่มแตกมันเลยพี่น้องนะ หายพี่น้องเออมันหอมสุดยอดนะ หาย เครื่องเบาสุกหอมแล้วทีนี้เบามาใส่หมูเลยพี่น้องนะ หมูครึ่งโล รู้สึกว่าเครื่องจะมากไปนะพี่น้องนะ เบารวนหมูกับเครื่องข้าวกันแล้วทีนี้เบามาใส่หัวตีตีเลือดลงไปพี่น้องนะ กระตุ้นไว้หมูชุกดีพี่น้องเออ รู้สึกว่ามันจะข้นไปสักนิดนะครับเบาเติมน้ำเปล่าไปสักนิดพี่น้องเอออ่า เบาปรุงรสน้ำตาลมะพร้าวพี่น้อง แล้วก็เพิ่มน้ำปลาเล็กน้อยเบาใส่เกลือไปแล้วนะ รสชาติได้แล้วพี่น้องนะทีนี้เบามาเพิ่มซีซั่นนิดนะกับพริกซอยพี่น้องนะใบมะกรูดซอยพี่น้องอืม กัดเซ็ตเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องนะ เดี๋ยวไว้ลองชิมเล่นี่ อืม แกงพะแนงนี่เบ้าไม่ค่อยได้ทำกินเหมือนเลยพี่น้องเออนะครับในวันนี้ว่าเออ สักตีพี่น้อง อืม หอมเครื่องแกงเครื่องเทศที่เราต้มไปนะ หมูหนุ่มร้อยอย่างพี่น้องเออ ใช่ อืม จัดพี่น้องไก่ไม่มีกับข้าวที่ อืมจักมือแล้วพี่น้องเออก็ขอบคุณทุกการรับชมกับนะกดแชร์กันพี่น้องนะเพื่อเพื่อนเพื่อนพี่ๆเอาไปทำตาม อ่า วันนี้บ่าวก็ลาไปก่อนพบกันไหมคลิปหน้าเราว่าบ่าวมีเมนูอะไรมาทำกินกันแล้วพี่น้องเออสวัสดีครับผม